ชวนทุกท่านออกไปหาความสุขทันใจเที่ยวลำพูนไม่ต้องรอ Unseen New Chapters หรือแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในมุมใหม่ของภาคเหนือและเมืองไทย เป็นหมุดหมายใหม่ของนักเดินทาง วัดพระธาตุหริภุญชัย วัดเก่าแก่ที่มีตำนานสืบเนื่องมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี มีศาสนสถานสำคัญมากมายภายในวัดได้แก่ ประตูโขง ราชสีห์คู่ วิหารหลวง องค์พระธาตุหริภุญชัย หอระฆัง เขาพระสุเมรุจำลอง เจดีย์ปทุมวดีหรือสุวรรณเจดีย์ พิพิธภัณฑ์พระเมืองแก้ว หลวงพ่อทันใจ พระเจ้าละโว พระเจ้าแดงหรือพระเจ้ากลักเกลือ วิหารพระเจ้าพันตน วิหารพระพุทธ รอยพระพุทธบาทสี่รอย และยังเป็นวัดที่มีกิจกรรมหลากหลายตลอดทั้งปี โดยเฉพาะเทศกาลโคมแสนดวงเมืองลำพูน ถือเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยว จะได้มีโอกาสถวายโคมสีสวยแด่องค์พระธาตุหริภุญชัย ซึ่งเมื่อเรามองไปยังทะเลโคมนับแสนที่แขวนอยู่ จะสามารถรับรู้ได้ถึงพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม อีกหนึ่งประเพณีที่สำคัญของจังหวัดลำพูนนั่นคือ สลากย้อม เป็นประเพณีที่ถือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เกิดขึ้นที่เดียวในโลก นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมากราบสักการะพระธาตุได้ตลอดทั้งปี สลากย้อม เป็นการถวายทานเพื่อเป็นพุทธบูชาของหญิงสาว บางพื้นที่จะเชื่อกันว่าการถวายสลากย้อมของหญิงสาว ได้รับอานิสงส์ผลบุญสูงยิ่งเทียบเท่ากับการบวชของผู้ชาย สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือ วัดมหาวัน โดดเด่นในเรื่องของสถาปัตยกรรมที่งดงาม สะท้อนถึงศิลปะทางภาคเหนือได้เป็นอย่างดี มีเจดีย์วัดมหาวัน เจดีย์สีทองอร่าม ที่บรรจุพระรอดเอาไว้ด้านใน ตามด้วยพระอุโบสถ เป็นพระอารามหลวงของพระนางจามเทวี เจดีย์วัดมหาวัน เป็นที่บรรจุพระรอดลำพูนหนึ่งในห้าพระเครื่อง ชุดเบญจภาคีที่มีอายุเก่าแก่ที่สุด หากใครได้มากราบไหว้บูชาพระรอด ก็จะพ้นภัยอันตรายทั้งปวง วัดจามเทวี หรือวัดกู่กุด เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุยาวนานกว่าพันปี โดยพระเจ้ามหันตยศ และพระเจ้าอนันตยศ พระราชโอรสของพระนางจามเทวี ทรงโปรดให้ช่างฝีมือชาวละโว สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นเพื่อถวายพระเพลิง ให้แก่พระมารดา พระเจดีย์จามเทวี เป็นเจดีย์ทรงเหลี่ยม มียอดหุ้มด้วยทองตามแบบฉบับพุทธคยาประเทศอินเดีย แต่ละด้านมีพระพุทธรูปปางประธานพร สิบห้า องค์ประดิษฐานอยู่ รวมทั้งหมด หกสิบ องค์ ส่วนภายในพระเจดีย์ก็เป็นที่บรรจุพระอัฐิของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งเมืองลำพูนในสมัยก่อนนั่นเอง วัดสันป่ายางหลวง เป็นวัดที่ติดหนึ่งในสิบวิหารสวยของประเทศไทย เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดของลำพูน ภายในวัดสันป่ายางหลวง มีการแกะสลักลวดลายปูนปั้นไว้อย่างสวยงามเยอะแยะมากมายอีกด้วยครับ โดยเฉพาะด้านในพระวิหารพระคงเขียว หรือพระวิหารพุทธรัตนมหานาทีศรีหริภุญชัย ที่มีการแกะสลักลายปูนปั้นไว้ในพระวิหารอย่างสวยงาม แม้กระทั่งมุมหน้าจั่ว เชิงเพดานหลังคาด้านต่างๆ รวมไปถึงเสาพระวิหาร ก็จะแกะสลักและลงรักปิดทองไว้ ทั้งวิหารพระโขงเขียว กู่ช้างกู่ม้า เป็นโบราณสถานที่อยู่คู่กัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว ชาวลำพูนก็ให้ความเคารพนับถือกันอย่างมาก โดยมักจะมาไหว้ขอพรกันที่นี่ โบราณสถานแห่งนี้ นอกจากจะมีความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์และโบราณคดีแล้ว ก็ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนอีกด้วย เพราะว่ามีความเชื่อกันว่าที่นี่เนี่ยเป็นสุสานช้างศึกม้าศึก คู่บารมีของพระนางจามเทวี ผมมาเที่ยวปุ๊บ ความสุขก็มาปั๊บ โมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอ